สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
สิพากันไปใช้เนี่ย
ไป
ยามโต
ยามเบ็ด
ยามโต้ง
เออ
<laughs>
ลืม
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีซีที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอล
เพิ่งเพิ่งมันคอมันจะสีขาด หืมมันคอมันจะสีขาดยัง
ยังผูกไว้บ่นั่นน่ะ
โดย
มันก็ไปบ่ได้แล้วผูกไว้เฮ็ดหยังนะ
เออ กดมาจังเอา
ไปไปไป สบายดียามบายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าโซ่บ่แม่นน้ำแตกแป้งเหรอบ่บ่แตกแป้งดอก
พอกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
บ่แตกแป้งเลยว่ะ
ไปยังยังยัง
ไปยัง
ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
ป้า ตูมี เสื้อตัวนะเพื่อนบอก
เออมันคิดใส่ลูกเจ้าอย่าย่างไว้เลยเด้อ
โน่
พุ่นเว้นไปพุ่นที่ล่ะ
เล่นไปทางคุณ
เออเว้นไปแล้วโหทางนี้มันลมด้วยเนี่ย
พอเขาช่วยผมนี่
คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปยามโตงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปยังยังยัง
นี่นี่กันพี่ไร
หมูอันนี้พี่น้องเอ้ยของหมู
เออ หมูนะหมู
ยังลงยัง ฝนตก
เย้
ทั้งวันเลย ฝนตกเบิดมือเบิดเว้น
แม่แม่แม่
ไม่ยังอ่ะ <laughs> โอ้ย ใจแหมมันคิดแห้งเลยด้วยลูกเต็มส่งเลยข้างหลังน่ะ มินี่อ่ะ จ้องสีคือกันเนาะ ยามตรงยามลียามต้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะเจอกันนะ
ไปเนี้ยถือเอาลูกเปลี่ยนกันถือจุ๊บเจ้าก็ได้ ให้ในพึ่งถือซอยเออเออโอ้ยดีแล้วฮัน
เพื่ออะไร
ขอแซ่ง่วงคันจ้อง อืมของแท้ของแท้ บรรยากาศได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย ยามตรงยามต้อนยามลี
นั่น
ยามซอนยามไซ
งามเลยนี่กันว่ามันเขียวๆนี่
ฟาดโถฝนตก
เออเป็นแบบนี้ เขียวๆนะ สีเขียวได้นี่
ฝนตกลิ้น
แล้วมันเป็นอันใบนี้เนาะ น้อย น้อยทำไมขาด
ลิ้นห้ำเข่าพี่น้องเอ้ยกำลังออกห่วงตอนนี้ก็ได้ ง่วงก็ยังบ่ได้ออกแต่คอกเลยพี่น้องเอ้ย
ประเทศนะ
เอาเฟืองให้กิน จกเฟืองให้กินบ่ได้ออกแต่คอกเลย ออกไปกับบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตก ก็คือกินเฟืองอยู่คอก
เออ ตะกี้ห้ามเก็บอยู่เลย ต้องหอบมาเก็บไอ้พ่อพ่อยังไง
อ้าว ปลายังนะ
ตะข้อ
เออ เอาขึ้นนอนโคโลอยู่บ่ว่าคอยสิเอาจับกล้องให้คอยนะ
บ่แม่นตุ้ยหรอบ่
บ่บ่บ่ทันตุ้ยดอก ให้เห็นเด้อ
บ่แม่นตุ้ยหรอบ่
มันสิจวกไปได้ฮะ
อย่าปากเด้อ
ทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เพราะอย่างมันบ่เห็นบ่เคยเรียกมาคอย
ขึ้นนอนโคโลแท้นี่
ยัก ตุ้ยแล้วบ่ยัก
บ่ได้ตุ้ยเลยนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันกินอิ่มมั้ง
เออถ้ามันก็บักตุ้งตุ้ยนึง
เออ
เพิ่นอิ่มเพิ่นนอนแอะแหละอยู่บ่ยัก
เอ อ ฮะยังดิ้นนกๆนี่แล้วบ่ได้ตุ้ยเลยนี่เบิ่งนี่ เห็นป่ะ
เพิ่นอิ่มเลย
ฮะ เออตัวบักใหญ่นึง คุบเอาไปน้ำทางกับพี่พี่น้องเลย
เต็มอยู่
ไปยังยังยัง
เขาเรียกว่าตุ้ยเลย
เออ ยังยังยังบ่ตุ้ยยังบ่ตุ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้นเลยมื้อนี้ บ่เห็นอีกบ่ ไหน บ่เห็นป่าอีกบ่ ไปยัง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 
ได้แล้วได้แล้วตัวนึง
มินนี่กับเซียว พาปลาลุงไปยาม ตรงพี่น้องเนาะ นี่แผนแผนการปีหน้าพี่น้องที่ใส่ธงที่ใส่ทั้งนี้พี่น้องนี่เนาะ เลยใส่คันนะ จากสองอันคันนี้ก็ได้ ไป พี่น้อง มันโดนน้ำแตกทีบอยู่เนี่ย ป่ามันก็ไปทั่วที่พี่น้องเลย ระวังตกเด้อ ยังไง เหี่ยปกไว้ นั่นน่ะเอาไหมเอาไหมคุบเอาเด้อลูก อ้าว ป่าเต้นตรงรถ นานแล้ว มาคอยสิเอามา มาจับกล้องจับจับจับกล้องจับจับกล้อง หน่อยจับกล้องให้พี่น้องเลย นี่เนี่ยนี่นี่มันจะไปเลยนะ
ฝนกระตกหยิบหยิบนี่ค่ะ
นี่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 แหละ
แต่คือบ่เห็น
อยู่ในพื้นนี่แหละ
มันหลี
มันหลักลี่มันแอบอยู่นั่นนี่
โอ้
แอบมันหลักลี่อยู่นี่
ก็แนมมาปลาเข็ง
ตัวง่ายเนาะ
เฮ้ยอีหยังวะ บักตื้อตื้อ
เฮ้ย
บ่เห็นอะไร
บ่เห็นสีสั
ไปเอาไปจ้ะ
มันเล็กลี่มันบ่ได้ตาย
เห็นแต่อีปูนา
เออ
ปลาเค็งมันเขาบ่เห็นว่ะ นี่ใช่เนาะ
มันลงเหรอมันเนี่ย
ไปแล้วเหรอเอ้ย
ไปเลย
โว้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แน่นอนแอกแรกอยู่ตรงนี้
<laughs> ตุยเหรอปะจ๊ะ
ตุยลุยเลย พี่มันจะขึ้นมาผิดก็ไม่ปาน มาเลยมา เป็นยังไง โอ้เห็นอยู่บ่ลูกเบิ่งในกล่องด้วย
โอ้ลายเติบ โอ้ เห็น
เห็นอยู่บ่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
เขาจ้องกระทิมหะทิมห้ามไปเลย
เนี่ยอุ้ยไล่ไล่เล่นกระทึกอยู่เลยโอ้ยปากเลย
<laughs> คล้ายหนึ่ง
นี่นอนขลออยู่โอ้ไปแล้ว มันขาดมาจ้ะนี่ มันขาดมาจ้ะ
มากลายเนาะพวกต้นน้อยได้สัจจะเสียจังไดกิน
ตัวไหนนะ
เลย
เฮ็ดง่ายเฮ็ดประแดก
อืม ขอเสียเอานำตัวหนึ่ง
นะครับ ไปไปไป
โอ้ยเกือบบ่ได้กิน
พ่อตัวนี้สิไปซะเนาะ
<laughs>
เอา อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
ย่างมากก็เห็นแล้วเนาะ
อืมตัวหนึ่ง
อืม
มื้อเช้านี่ก็เห็นแล้วตัวนึง
อันเนี้ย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 พี่น้องเอ้ย
มื้อเช้านี่ก็เห็นอยู่ในเฮือน
เนี่ย
มื้อเช้านี่ก็เห็นอยู่ในเฮือนน่ะ
โอ้ย
หลายหนึ่งปลาเค็งน่ะหลาย
นี่วะ
อะไร ปลาเค็งน่ะเอาไปเห็นยังกินค่ะ
เข่งอะตัวใหญ่พี่กินลูก โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ตายตายตายตัวน้อย
หมานอยู่หมานอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งล้วนๆหลังนี่เนาะ
<laughs>
ปลาข้อตัวนึงค่อยคุบเอาหนูหน่อยเห็นกับหมูเพิ่น เอาอัดไว้ก่อน เดี๋ยวไปอัน ยามตัวอยู่อัน
อยู่
น้องอีกเนาะ
อืม
โอ้ย <laughs> สองเสี่ยวดีใจพี่น้องเอ้ยพากันดีใจ แลนหัวสะอิกสะอ้อยอยู่ ฟ้าร้อยพวกนี้นะเมื่อคืนนี่น้ำไหลกว่านี้นะให้หน้าเนี่ย โอ้โหฟ้าเถอะ มวยน้ำลวดโต้งเขาอีกแล้วบ่เนี่ย
ปลาเถอะ ปลาน้อยๆนะเด้
ป่ายังไปปลาซิวน้อย
ปลาน้อยๆนะในเด้นะ เด็กนี่
ป๊าด
ไปลงปลาดีกว่า
เดี๋ยวปลาเค็งนั่นละแม่นะ
ว้าย
นี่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 
มาเอามาเค็งมิ
นี่มันดักอยู่เห็นมั้ยนะ
นี่นี่
เลยนั่นน่ะจับเอาระวัง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยมินมินมาลงไป
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
กลับมารถ ไหนบ่ พอเห็นหลายตัวอยู่ไหนเหมือนมันลักลี่บ่เดี๋ยวตัวหนึ่งนี่นี่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่เห็นบ่นี่ อ้าว
มาคือเห็นนะ
อ้าวใส่ กึบ
ไม่ใช่ เฮ้ยมา
นี่น้ำผึ้ง เอาไหมเอาอุ้ยไปแล้วนะปลาดุกปลาดุก
เอาไป ลุก
ปลาคอปลาคอปลาคอ
ลุก
ปลาคอเดี๋ยวคอยสิเอาเอง
โอ้ย
โอ้พี่น้องนี่
โอ้นี่นี่มาเนาะมาแต่ป่า
อึ๊บ น่าไข่ปลาไข่ปลาไข่ปลา
มามา
โอ้ยมวนพี่น้องมวนมวนมวนอัดไว้ลูกอัดไว้
หมวนอะไรหมวนน้อยได้นี่เนาะเออ
เออ
มันม่วน้
โอ มีป่าเด้อ
ปลานี่น้อยนะมันใหญ่เลย ม้วนม้วนม้วนได้นี่นี่
เบิดบ่
โอ้ยกระเดียวอ่ะปลาดุก
เออ
กระเดียวอ่ะปลาดุกเนาะ
คอยก็ว่าปลาดุกคือกัน
เรื่องพ่อ
อ่ะเรื่องนั้นปลาคอ
เห็นเห็นเห็นหัวมานะ
เออ
เออเอาเด้อนี่
โดยโดย
ขอไปหาหมาหอย
ไปยัง ยังยังยัง
ขอขอย่างขอเห็นปลา
อืม
เอออุ้ย
มันปลาอีกแล้วบ่
ปลาน้อยนะ
ฮะ มันปลาอีกแล้วบ่
แต่ว่าหยอกปลาน้อยนะ
ว้าวโธ่พี่น้องเอ้ย
ขนาดอันนั้นน้อยยังมีนะ
น้ำแตกจากจานเลยเมื่อคืนนี่น้ำไหลกว่านี้อีกเลย อืม
เอาตะเกียบมาปลา
ฮะ
โอ้เห็นแต่หัวมัน
เอามาเอาลูกเอามาลูกเอามาให้ง่ายไปแดก
นี่นะมา
กระปูกัดมาเลยฮะ
เออ เอาบะ
เออจับมาลูก
ปลาเค็งบ่ เออ
เออ มาเข่งนะฮะ
มันตาย
เอามาใส่กระกระถาง
มันกินเนื้อมันได้นะ
โอ้ยกระปูกัดกินเนื้ออันเลย
ไปไป
เปิดแน่ๆหน่อยกรึบ ไปโอ้
ตกใจไม่ได้ว่ามันสีโดดใส่
ปลาเขาใหญ่ ปลาเขาใหญ่บ่มาเล่นน้ำแถวนี้บ่
ขอก็ว่าอยู่
เนาะ
เจ้ามาเล่นน้ำให้เบิ้งแน่
เออเล่นน้ำให้เบิ่ง
มาเล่นน้ำให้เบิ้งแน่พ่อได้พูดจะโตสองโต
ให้ ให้หนูน้อยกับเสี่ยวไล่คุบเบิ่ง
พ่อให้ป้นจะโตนะพ่อ ให้ป้นเออตะกี้
<laughs> ไงล่ะ
ตะกี้ว่าป่าเนาะอืมไม่ได้พ่อ
อึ๊บ
บอกนะมิเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามามา
ไปไปไป
ต้องแบบขอพัน
โอ้พยายามอยู่ ป่ายัง ป่านะสาย ฮะ <laughs> เห็นป่าว่าสัตว์ สิได้มันบ่ ป่ายัง ปลาเข่งโอ้ยน้ำไหลเอามันไม่ได้ดอกเลย น้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลบ่ได้มันดอก
มันอ้วนแค่ได้ผู้ใด
อืม
ซ้ำซ้ำนี่
เนี่ยตัวหนึ่งนี่ร้อยนี่นี่ นี่มันนอนอยู่นี่นี่เนี่ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปไปไปยามตรงครับไปเจ้าว่ามันน้ำท่วมแล้วไปจัก
เด็กน้อยจะมาเบิ่งเนาะ
โดย ไปไป
โอ้ยพ่อรถตลอด
เอาอีกแล้ว
เออจะเกือบ
โอ้ยอีนายอันนี้
เมื่อเราว่างไปไปหาเฮ็ดเฮ็ด ใส่แม่ก็คุม
ไปไปไป
มันคุมมันเลิก
มาไขหัวก่อนพี่น้องเลย
เข้าบ่ก็เลิกลงใกล้ๆ ใกล้หน่อย
ว้าโถพี่น้องน้ำบานพังอีกเลยร้อยแล้ว
เออ
โอ้ย
น้ำแตกแก่ป้าตกดีเลยด้วย
อ่ะ
แต่ขี้ให้อยู่นี่นะป้าโต
ว้าโถ เอาเมื่อคืนเมื่อคืนนี่น้ำไหลกว่านี้เมื่อคืนนี่
น้ำท่วมบ่
น้ำไหลกว่านี้
ตอนเช้านี้บ่ได้ไล่ท่านบ่ผู้ใด
เศร้าเนี่ยบ่ไหลปานนี้เศร้าเนี่ย
ป้า ตายตายตาย
ลมเด้อลูกลมเด้อ
ไม่ของคนโตอีก
โอ้โถ
พ่อปกไว้แล้วมาพูดนะไม่แล้ววะไม่ยินเสียงงู พระ
หืม
ลงไปมาสิทำเลย
เพียงเอิกเจ้าอยู่ดอก
แน่นี่นะ
โดย ผู้แลอยู่ห้องผู้แลอยู่นี่ก็บ่ให้หลายไปได้ดอกไปไปไป มาเร็ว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 
ไปดูดิไป
เมืองตรงดีกว่า
ไปพี่น้องไปดูดิ
เมืองตรงเมืองตรง
ไปดีนะเนาะไปได้เลยนะ ไปดูกัน
จะเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย บ่เห็นปลาแล่นบ่แท้น่ะ
ไปไปดูกัน
เห็นอยู่บ่ ฮะ
ว้าว
เอานั่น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 
นี่มาลง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสิไปเอา ปลาคออีกแล้ว
เออ ไปดูไปนะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
อ่ะ
นี่นั่นนั่นเห็นตะกัวมัน
เอาถือกล้องลูกละเดี๋ยวพอจะไปคุบเอา
ลงมาต้องต้องนี่
กล้องถือกล้องถือกล้อง
มันอยู่นะหันนะมันลงนะหันนะ
มันอยู่ในคุ้มหน่อยๆนะ
อยู่ในคุบนี้
เออเออคุ้มตัวนั่นแหละ
โดย
อยู่ป่ะ
โดย
เออ
อันนี้ปลาลี่
เห็นแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เกือบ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 ออก
จะตื่นอยู่ อุ้ย
นี่พี่น้องเลย
ไปอ่ะ
โอ้ปลาคอปลาคอ
อืม
ใส่ตรงใส่ตรงใส่ตรงอ่ะ
ขอจะเรียกว่าปลาอันนะปลาดุก มันจะปลาคอ
มายืนน้ำพี่จอนนะลูก
ปลาคออะไรจังโต
ปลาคอได้หลายตัวเลยนี่ มันแล้วมันแล้ว
สลามเจ้า
แต่ปลานี่น้อยนะเห็นนั่น
<laughs>
ปลาเลย อยากเล่นน้ำนะ
เออ เป็นไงนี่
โอ้
โดดต้มลงบ่
เออพอดี <laughs> มันถ่วมหูหลัง ตุยเลย ที่หนึ่งก็มีอยู่จ้ะ
ขี้เหงื่อไหล หลังนี่นะขี้เหงื่อไหล เอ้าบ่มีได้ลอย
โอ้
มีแต่ขี้เหรอบ่
ว่ามันจะขี้เหงื่อได้เลยนี่นะ เออ
ตัวนั้นมีแต่ป่าบ่มีขี้เหงื่อ
ตัวนั้นครับมีแต่ฝาตัวนี้มีแต่ขี้เหงื่อ
ได้แต่ผักก็ตัวเดียวบ่ได้หนีนะ
เออคำบอกคูบออกบ่ได้ครับ
มันหลอกกันนี่หวะ <laughs> มันหลอกกันนี่หวะ มันคือบ่ลงมา
มันคือบ่ลงเนาะ
มันก็เดียวมันสิลอยเลย
บ่ลงทำเลย
ฉันว่าเป็นตานักเนาะมิเนาะ
อืม
อืม
มันนักเติบได้กันวะเนาะ
บ่มีซ้ำนี่ เข่งน้อยตัวเดียวนี่ เอาไหลมาไป
<laughs> เหยื่อปล่อยไปนะ
นี่เข่งน้อยๆตัวเดียวนี่
อุ้ยพึ่งเก็บมานะ
เละ
<laughs>
คันหลังนี่มานหลังนั่นบ่มาน คันหลังนั่นมานหลังนี่ไปบ่มีผา
จัก
สะเตียนกันอยู่
เขาเปลี่ยนกันได้นะ
อ่ะเปลี่ยนกันอยู่
เขาหลอกเฮ้ย
มันหลอกลวงเหรอ
เขาลุ่มเขาลุ่มหัวหลอก
อืม
<laughs> ลุงหัว ลุงหัวหลอก ลุงหัวหลอก
โอ้ยตายตาย เออโอ้ยก็อยากสิเลิกนะ
หลังนี่บ่ทึกพี่น้องเอ้ยบ่มานซ้ำหลังนี่
ก็อยากสิเพียงหัวผู้เมียน
โอ้ย
แหละเด้
เรียกอุ้ยเขาข้าวก็ไม่ทำเลย
เป็นอะไรมันคือบ่ถือพี่น้องเอ้ย เปิดปากท่อให้ลงก็บ่ลง หรือว่าถ้าลงยามมันกลางคืนบ่ฝานั่นนี่พี่น้องเอ้ย กลางเว้นสงสัยเพิ่นบ่มักลง เดี๋ยว หากระบ้องขางไว้อย่างดี ว่าอยากให้เพิ่นลงเพิ่นก็บ่ลงซ้ำ
คอยดังละคอย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบางไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
บาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี